สวัสดีครับ นี่คือป้ายจับเวลาของสนาม ว่ายน้ำสระว่ายน้ำ สามารถจับเวลาได้แล้วก็ตอนนี้จะสามารถจะ มีแบตเตอรี่ในตัวสามารถชาร์จได้นะ ถ้าเรากดปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับ ทำนี้นะครับ แล้วก็จะเดินนะไปเรื่อยๆถึงหกสิบแล้วก็กลับมาเป็นศูนย์ใหม่นะ ทีนี้ก็เป็นปุ่มหยุดนะตรงนี้ แล้วก็ หยุดแล้วก็สด กดแช่ไปทีก็จะเป็นศูนย์ศูนย์แล้วกดปุ่มใหม่ นี่ตัวเลขขนาดเจ็ดนิ้วนะเจ็ดนิ้ว ปรับแสงได้ ปรับแสงได้นะครับ ตรงนี้ปุ่มปรับแสง แสงได้ตอนที่มันหยุดนะ ตอนนี้มันหยุดเราก็สามารถปรับแสงได้ ไว้ใช้จับเวลาของสระว่ายน้ำนะ ตอนนี้ก็จะ เดี๋ยวจะสาธิต การชาร์จแบตให้ดู นี่เป็นเครื่องชาร์จแบตในตัว แบตเตอรี่มันก็จะต่อกับ ต่อกับกล่องตัวนี้นะกล่องตัวนี้ การชาร์จแบตก็ทำได้ง่ายนะ เมื่อเสียบปลั๊กแล้วก็ ถ้าเกิดตัวนี้ไม่ได้ใช้นะ แล้วก็ โวลต์ตัวนี้มันน้อยนะ ก็คือต่ำกว่า สิบสองโวลต์ อย่างนี้จะ นี่เราถอดที่ชาร์จออกมาแล้วนะต่ำกว่าสิบสองโวลต์เราก็สามารถ ใช้ตัวนี้ปลั๊กของการชาร์จเนี่ยไปสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้ในช่องตรงนี้ที่เขียนว่าเสียบชาร์จนะครับเสียบไป อันนี้ก็สามารถที่จะ ใช้แบตเตอรี่หรือว่าชาร์จไปแล้วก็ใช้ไปก็ได้ เสียบตรงนี้ เสียบตรงนี้ ทีนี้วิธีการชาร์จแบตก็คือ ให้เรากดปุ่มนี้นะครับ สีฟ้าตัวนี้ หนึ่งครั้งนะ กดหนึ่งครั้งปั๊บ ตัวนี้ก็จะมาที่ตำแหน่งของ สอง เอ นะครับก็คือกระแสชาร์จที่เราจะใช้ในการชาร์จ สอง เอ แล้วก็ตัวของเครื่องชาร์จมันก็จะเช็คว่าอยู่ในสถานะไหนนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ประมาณเกือบเต็มนะเกือบเต็มเพราะว่าโวลต์มัน ตอนนี้ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ก็ สิบสามจุดห้า ก็คือเหมือนเต็มแล้วนะครับ นี่ก็เกือบเต็ม มันก็เช็คได้ ถ้าเต็มแล้วจะเป็นสีเขียวประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเกือบเต็มนี้ก็ใช้ได้ เหมือนกับ แบตเตอรี่เต็มแล้ว นะ นี่ก็สามารถถอดถอดออกมาได้เลยนะ ถอดออกมาได้เลย ก็ให้เครื่องนี้ทำงานเอง กดแช่ โอเค นี่ก็ผมสำหรับหมุนปรับแสงนะ ปรับแสง ตัวนี้เราก็ใช้แบตเตอรี่ ตัวนี้เราแถมให้ไปด้วยนะครับ ที่ข้างแบตเตอรี่ตัวนี้ พอเต็มแล้วมันจะตัดเองนะ ถ้าเกิดเราใช้ไปนานๆ ถ้าเราเครื่องชาร์จที่ไม่มีประสิทธิภาพ ถ้าเกิด เราชาร์จไปโดยที่ว่ามันไม่ตัดแบตของท่านก็อาจจะเสื่อม อายุการใช้งานน้อยลง ด้านในก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ เจ็ด แอมป์ นะ แล้วก็มีตัวแสดงผล ว่าเช็คว่าตอนนี้แบตเตอรี่ มีกี่โวลต์แล้ว นะ เราก็สามารถรู้ว่า แบตมันอ่อน เราก็สามารถเอาตัวนี้ไปชาร์จได้ นะ ทีนี้ก็จะแถมให้ไปด้วย โอเคนะครับ ขอบคุณครับ